กลับมาพบกับรายการทีเด็ดฟุตบอลรายวันโดยทีมงานเสี่ยเบิ้มวิเคราะห์โดยผมอ๋องเสพสุข เอาบอลเมื่อคืนก่อนเนาะบอลเมื่อคืนให้คู่เซาท์แฮมป์ตันกับไอทางแอสตันวิลล่าไปนะราคามันขยับไปเป็นครึ่งลูกนะแต่ก็ให้เซาท์แฮมป์ตันไปก็ กินเต็มกันไปนะก็ไม่มีปัญหาสำหรับเซาท์แฮมป์ตันนะเบียดชนะไปได้1-0นะก็กินกันไปสำหรับเมื่อวานนะวันนี้ เลือกเป็นคู่บอลเยอรมันนะเอาเป็นดอร์ทมุนด์เจอกับไลป์ซิกนะเล่นกันที่บ้านของไลป์ซิกนะ วันนี้เรดบูลอารีนาเตะดึกนิดนึงเที่ยงคืนครึ่ง ทำไมถึงไม่เอาบอลอังกฤษเนาะวันนี้บอลอังกฤษแมนยูเจอ แมนซีนะ ทำไมถึงไม่เอามาคุยก็ ไม่อยากจะคุยให้มันช้ำใจเพราะรู้ผลอยู่แล้วนะดูอาการดูทรงแล้วนะ แมนยู ชนะมาเสมอมาและนัดนี้ไม่น่าจะรอดนะและนัดนี้โอ้โหวนลูปมาเจอ แมนซีของเป๊ปด้วยก็นะรู้ผลอยู่แล้วไม่น่าจะเอามาคุยดีกว่านะมันจะช้ำใจเปล่าๆเลยโยกมาบอลสเปนโยกมาบอล เยอรมันดีกว่านะเป็นคู่ไลป์ซิกเจอกับดอร์ทมุนด์เดี๋ยวมาดูกันมีข้อมูลอะไรเกี่ยวกับคู่นี้กันบ้างนะ เริ่มกันที่ head to head ของคู่นี้นะ10 นัดล่าสุดนี่ ไลป์ซิกชนะได้1เสมอ2แล้วก็เป็นดอร์ทมุนด์ชนะได้ถึง7ครั้งนะ ยิ่งนัดล่าสุดเนี่ยเจอกันเมื่อกลางปีดอร์ทมุนด์ชนะไปได้4-1ก่อนหน้านั้นชนะได้3-2คือผูกปีชนะมาเลยนะ head to head เหนือกว่ากันเยอะมากๆนะไลป์ซิกชนะแค่1เสมอ2แล้วก็ดอร์ทมุนด์ชนะไปถึง7นะอันนี้คือ head to head ของคู่นี้ มาดูฟอร์มล่าสุดของ2ทีมกัน ฟอร์มล่าสุดของ2ทีม RB ไลป์ซิก5นัดหลังสุดนี่ชนะ2เสมอ2แล้วก็แพ้ไป1นะนัดล่าสุดนี่ ฟอร์มดีเลยนะไปเสมอกับปารีสนะ 2-2 ก่อนหน้านั้นก็เสมอแฟรงก์เฟิร์ต 1-1 มีชนะอะไรเนี่ยบาเบิลเบิร์ก 0-3 1-0 นะโอ้โหนัดนี้น่าจะแย่นะเพราะสกอร์ต่อต้อง3ลูกนะไปชนะเขา 1-0 เองนะ RB ไลป์ซิกเสียฟอร์มไปหน่อย ก่อนหน้านั้นก็มีบอลลีกนะชนะกุนเทอร์เฟิร์สไป 4-1 ก็คือชนะหมูอ่ะที่ตอนนี้ที่2นัดที่ชนะจาก5นัดหลังนะชนะบาเบิลเบิร์กกับชนะกุนเทอร์เฟิร์สเนี่ยก็คือถือว่า เป็นชัยชนะที่มัน ง่ายอ่ะสำหรับ ทีมระดับไลป์ซิกนะเจอของแข็งนี่ก็คือโดนปารีสไป 3-2 เจอแฟรงก์เฟิร์ตนี่เสมอก็คือ ฟอร์มถึงยังไม่ถึงกับดีนะยังไม่ค่อยดีนักชนะนี่ก็คือชนะนัดที่มันชนะชัวร์ๆอยู่แล้วเนี่ยต่อ3ลูกต่อ2ลูกครึ่งเนี่ยอย่างเงี้ยมันชนะชัวร์ๆอยู่แล้วแต่นัดสูสีนัดเจอของแข็งเนี่ยทางไลซิกยังทำได้ไม่ดีนักนะเดี๋ยวมาดูฟอร์มของทางดอร์ทมุนด์บ้างดอร์ทมุนด์5นัดหลังสุดนี่ชนะ3แพ้ไป2แพ้ไป2นี่คือแพ้อาแจกนะทั้งเหย้าทั้งเยือนเลยนะนัดก่อนหน้านี้ก็โดนไป 4-0 นัดล่าสุดนี่เมื่อกลางสัปดาห์โดนไป3-1นะแย่เลยนะเวลาเจออาแจกสำหรับดอร์ทมุนด์นะแพ้ทั้งเหย้าทั้งเยือนแต่บอลลีกนี่คือยังชนะได้รวดนะ ชนะโคโลนชนะอิงโกสตัดแล้วก็ชนะ อาร์มาเนียบีเลเฟลนะนี่คือฟอร์มของทาง โบรุสเซียดอร์ทมุนด์5นัดหลังสุดชนะ3แล้วก็แพ้ไป2แพ้2นี่คือแพ้อาแจกทีมเดียวเลยทั้งเหย้าทั้งเยือน มาดูตารางคะแนนของคู่นี้กันหน่อย ตารางคะแนนตอนนี้ดอร์ทมุนด์อยู่ที่2เลยนะแข่งไป10นัดชนะ8แพ้ไป2นะตามบาเยิร์นอยู่แต้มเดียวนะตอนนี้ดอร์ทมุนด์มี24บาเยิร์นมี25นะตามไม่ห่างนะฤดูกาลนี้ถือว่าได้ลุ้นนะบาเยิร์นมีสะดุดแพ้สะดุดเสมอไปอย่างละนัดแต่ดอร์ทมุนด์นี่ก็คือยังไม่เสมอนะแพ้ไป2นัดตาม1แต้มนะส่วน RB ไลป์ซิกตอนนี้อยู่ที่8ชนะ4เสมอ3แพ้3ก็ยังฟอร์มลุ่มๆดอนๆอยู่นะมีแพ้มีชนะมีเสมอนะมี15แต้มตามจ่าฝูงค่อนข้างเยอะเลยตามจ่าฝูง10แต้มนี่คือฟอร์มของ RB ไลป์ซิกดอร์ทมุนด์ไม่แย่เลยนะในลีกนี่ชนะมา8เลยนะแพ้แค่2นัดเดี๋ยวมาดูตัวผู้เล่นกันหน่อย เริ่มกันที่ตัวผู้เล่นเจ็บตัวผู้เล่นแบนก่อนหน่อยทางฝั่งเจ้าบ้าน RB ไลป์ซิกนะจะมีตัวนี้เลยสำคัญมากวิลลี่ออบานนี่คือหัวใจในเกมรับของทาง RB ไลป์ซิกเลยนัดนี้เจ็บลงสนามไม่ได้แน่นอนนะแล้วก็จะมีครอสมันฮัตเทนเบิร์กแล้วก็สลาชีที่ลงสนามไม่ได้ชัวร์ๆอยู่4ตัวนะแต่ที่สำคัญที่เล็งไว้เลยนี่คือออบานนะวิลลี่ออบานเป็นเซนเตอร์แบ็กชาวฮังการีลงไม่ได้แน่นอนน่าจะหนักเลยสำหรับนัดนี้ส่วนทางฝั่งดอร์ทมุนด์ก็เยอะเหมือนกันนะตัวเจ็บมีตั้งไล่ตั้งแต่เอมเรชานนิโกชูตแล้วก็ฮาแลนด์ก็ลงไม่ได้นะไกเกโลก็ยังลงไม่ได้นะเลน่านี่ก็ยังเจ็บดาอูดกับวูฟนี่ยังมีปัญหานิดๆอยู่นะยัง 50-50 ไม่แน่ว่าจะลงสนามได้ตัวเจ็บพอๆกันนะ มันจะไม่พอไงดอร์ทมุนด์มันจะเยอะกว่าแต่ว่าตัวเลือกของดอร์ทมุนด์ในชุดตัวสำรองจะมีเยอะกว่าทาง RB ไลป์ซิกก็น่าจะมีปัญหาพอๆกันนะแต่ว่าดูดอร์ทมุนด์จะดีกว่านะเพราะว่าตัวสำรองมีให้เลือกเยอะกว่าวิลเลียมบานนี่สำคัญจริงๆสำหรับ กองหลังของ RB ไลป์ซิกมาดู 11 ตัวผู้เล่นกันหน่อย RB ไลป์ซิก 4-4-1-1 นะโกเป็นกุลชีนะแล้วก็มีเฮดิล่าลงมาแทนวิลออบานนะยืนคู่กับสมิกันทางฝั่งซ้ายเป็นกวาดิโอนทางฝั่งขวาเป็นมิเกเล่มิดฟิลด์ตรงกลาง2ตัวเป็นอดัมกับเคมนะ ทางซ้ายเป็นมิดฟิลด์ฟอร์มแรงเลยนะเอ็นคุนคูนะยิงได้เรื่อยๆตัวนี้เอ็นคุนคูจับตาดูเลยฤดูกาลหน้าไปทีมใหญ่แน่ๆนะทางฝั่งขวาเป็นโซบอสไล มิดฟิลด์ตัวรุกเป็นเอมิลฟอสเบิร์กศูนย์หน้าเป็นอังเดซิลวา ส่วนทางดอร์ทมุนด์นะ 4-2-3-1 โกเป็นโคเบล เซนเตอร์แบ็ก2ตัวเป็นแมตต์ฮุมเมอร์กับอาคานยี่นะ แบ็กซ้ายเป็นพัสลัก แบ็กขวาเป็นมูนิเย มิดฟิลด์ตรงกลาง 2 ตัวเป็นจูดบิลลิงแฮม แล้วก็แอ็กเซลวิเซล มิดฟิลด์ตัวรุก 3 ตัวเป็นทอร์เกนอาซา ยูเลนแบน แล้วก็มาโกรอย ข้างหน้าเป็นเดเยนมาเลนนะศูนย์หน้าตัวใหม่ที่ซื้อมาจาก PSV นะฮาแลนด์ยังลงไม่ได้นะ ดูตัวผู้เล่นถือว่าสูสีกันนะ แต่มองว่ากองหลังของ RB ไลป์ซิกน่าจะมีปัญหา คือผมย้ำหลายรอบมาก เพราะวิลอัลบานี่คือเล่นกับ RB ไลป์ซิกมา 5-6 ปีนี่คือแทบไม่หลุดจากตัวจริงเลยนะ เป็นกัปตันทีมด้วยซ้ำนะ ตรงนี้น่าจะมีปัญหาเยอะ เกมรุกของทาง RB ไลป์ซิกก็ถือว่าไม่แย่นะ เอ็นคุนคู ฟอสเบิร์ก แล้วก็ซิวา เจอกับแนวรุกที่มีมาโกร้อย ยูเลนแบน ฮาซา สูสีกันเลยนะ แต่ถ้ามีฮาแลนด์เนี่ยทางดอร์ทมุนด์จะดูดีกว่า แต่นัดนี้ฮาแลนด์ยังเจ็บอยู่ แต่เชื่อว่าระบบทีมของทางดอร์ทมุนด์ยังไม่น่ามีปัญหาสำหรับบอลเยอรมัน บอลดอร์ทมุนด์จะมีปัญหากับทางแชมเปี้ยนลีกเท่านั้นนะ เวลาเจออาแจกนะ2นัด โอ้โหนะ เล่นดอร์ทมุนด์ไปทั้ง2นัดนะ เสียไป2นัดเลยนะสำหรับดอร์ทมุนด์ในเจอกับแชมเปี้ยนลีก แต่ในดอร์ทมุนด์ในฟุตบอลลีกในประเทศเนี่ยไม่น่ามีปัญหา เดี๋ยวมาดูราคาของคู่นี้กันหน่อย ราคาของคู่นี้วันนี้เปิดมาให้ไลป์ซิกเจ้าบ้านต่ออยู่ครึ่งลูกสกอร์สูงต่ำอยู่ที่3ลูกนะ โอเค เดี๋ยวมาดูกัน ทีมงานเสี่ยเบิ้มจะเลือกใครในวันนี้ จากที่พูดมานะมันก็เอียงๆอยู่แล้วนะ ผมเชียร์ไปทางดอร์ทมุนด์นะวันนี้ เลือกไปที่ดอร์ทมุนด์คือ 1 ราคาเนี่ยราคาไปต่อถึงครึ่งลูกนะ มุมเสมอมีสูงนะสำหรับคู่นี้บอลใหญ่เจอกันนะ มุมเสมอมีสูงแล้วไลป์ซิกฟอร์มไม่ได้ดีเลยนะ แล้วก็ดอร์ทมุนด์นี่คือฟอร์มแย่แย่แต่แชมเปี้ยนลีกนะ บอลลีกยังชนะได้ต่อเนื่องนะ ชนะถึง 8 แพ้ 2 นัดเท่านั้นเองนะ เป็นรองบาเยิร์นมิวนิก1แต้ม แสดงว่าบอลในประเทศเนี่ยบอลเยอรมันเนี่ยทางดอร์ทมุนด์ไม่มีปัญหาเลยนะ จะมีปัญหาแค่แชมเปี้ยนลีกนะ และนัดนี้ RB ไลป์ซิกไม่มีกองหลังตัวเก่งนะ แล้วก็มาต่อครึ่งลูก มุมเสมอมีมุมดอร์ทมุนด์พลิกชนะก็มีนะ วันนี้เลยเลือกไปที่โบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะ ส่วนสเต็ป 3 วันนี้เลือกไปที่ 3 ทีมนะ มีไบเยิร์น นอริชแล้วก็ฟิออร์นะ 3 ทีมไบเยิร์น นอริชฟิออร์นะไบเยิร์นนี่เชื่อขนมกินได้นะ ต่อเท่าไหร่ก็ต่อไปเถอะนะไบเยิร์นนะ แล้วก็นอริชก็ไม่น่าแพ้เยอะนะเบรนท์ฟอร์ดไปต่อตั้งลูกหนึ่งนะนอริชก็น่าจะเบียดได้นะก็คือบาเยิร์น นอริชฟิออร์นะ สเต็ป 3 นะ บอลเต็งตัวเดียวเลือกไปที่ดอร์ทมุนด์ราคาครึ่งลูก ฝากไว้หน่อยนะช่องทางติดต่อทีมงานเสี่ยเบิ้มนะมี3ช่องทางเลยใครสะดวกช่องทางไหนก็ตามสบายนะมี Facebook มี YouTube แล้วก็มี Line นะ Facebook กับ YouTube ก็เบิ้มโต๊ะร้องนะทีมงานก็จะเอาคลิปเอาข้อมูลไปวางไว้ทุกๆวันก็ไปติดตามดูกันได้นะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยเนาะจะได้ไม่พลาดนะสำหรับ คลิปของทีมงานเสี่ยเบิ้มนะส่วนใครอยากคุยกับเสี่ยเบิ้มตัวจริงเสียงจริงก็แอดไลน์เข้ามาได้ @b789 มีแอดด้วยนะมีตัวแอดนำหน้าแล้วก็ b789 ก็มาคุยกับเสี่ยเบิ้มได้นะเรื่องแมนยูลิเวอร์พูลเรื่องฟุตบอลอะไรต่างๆคุยกับเสี่ยเบิ้มได้หมดหรืออยากจะถามทีเด็ดแกก็ได้นะหรือคืนนี้อาจจะมาให้กำลังใจเสี่ยเบิ้มหน่อยนะเพราะคืนนี้ไม่น่ารอดนะเจอ แมนซีนะจะว่าไม่พูดก็ไม่ได้นะระหว่างแมนยูกับแมนซีนะแต่ว่า เอา เรื่องหาเงินหาทองก่อนดีกว่านะเอาคู่นี้ดีกว่าเอาคู่บาเยิร์นเอ้ยเอาคู่ดอร์ทมุนด์ดีกว่านะไอ้คู่แมนยูลิเวอร์พูลก็ส่งใจไปเชียร์ก็พอนะก็เชียร์นี่คือเชียร์อะไรนะเชียร์เป๊ปนะไม่ได้เชียร์โซชานะเชียร์เป๊ปให้มันชนะแล้วก็ดอทไอโซชามันได้จบไปแล้วทีนะได้เริ่มกันใหม่นะสเปอร์ก็ได้โค้ชหมงโค้ชใหม่กันไปหมดแล้วนะเหลือแมนยูนี่แหละยึกยึกยักยักนะบาซ่าเขาก็ไล่ออกไปหมดแล้วนะได้โค้ชใหม่กันหมดแล้วนะมีแมนยูนี่แหละนะยัง ยึกยึกยักยักเข้าเข้าออกออกอยู่นะโอเคนะวันนี้ฝากไว้ที่ดอร์ทมุนด์ราคาครึ่งลูกเดี๋ยววันนี้ผมอ๋องเสพสุขลาไปก่อนนะเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ